บัดเดี๋ยวนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยจวบแจ๊ะนี่ยังมามาเต้าบัดเดียวเหรอ
วันนี้จะมาหาเพื่อน วันนี้ฉันต้องสวย แกะไหนแกะไหน
บอกว่าอีกจวบมามาแถวหรือยัง กูพอสะดุ้งหมด
อ้ายกูคิดว่าใครอีแจ๊ะนี่เอง
เนี่ย
ว่ามา
เดี๋ยววันนี้มาอู้กันก่อน กูเตรียมของไว้แล้ว เดี๋ยวกูจะเอาใส่อย่างให้มันกินพอเนี่ยมันจะเป็นจะได้
กูนึกว่าไผ่ปัสดุงอีมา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 นั่งมานั่งอ้าวนี่กรึบน้ำมาต้องดอง
หนึ่งครับ สองครับ โอ้ยนี่ของฉันสามเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามา
เนี่ยอีจวบกูจะเอาของที่เตรียมมาใส่ให้มันกินมึงพอเนี่ยว่าจะเป็นจะได้เยอะกูไว้นัก อีจวบอันนี้อีจอยของฮูจักกันละ
รู้จักกันละ
มามายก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 
ยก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  ปึ๊บ
มันถึงใจกูเตะมันรุนแรง
มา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 เจ๊จอยต่อเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าใครเหี่ยวอ่ะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ดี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 กูนับมึงไว้น่ะใจให้มันอีกกัน
โอ้จูครับเดี๋ยวอย่างเงี้ย
กูกระแสใจและอีจวบ กูอยู่จะแก้แค้นอีจอยกับเนี้ย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาต่อต่อต่อ
โอ้ตัวกินยังกันนั่น
โอ้เนี่ยใครน่ะ
โอ้ยเจ้าบ้านแบบนี้แป้เนี่ย จวบมันต้องไปสนใจเจ้าบ้านแบบเนี้ย
เรามาจวบต่อดีกว่า
จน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  หวานเจี๊ยบ
กรึบคนกรึบเจ้า
อืมขอบคุณค่ะ
สี่กูจะเปลี่ยนปีอีกใจก็บตกถึงต้อง
อืมจอยกลับยังหนัก เฮ้ยเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ฮะ
เป็นได้เป็นได้ป้าป้าเดี๋ยวเอามานอนนี่
โอ้ ลากหมูมันกูนี่
ที่เขาตกลงกันไว้แน่ขอบคุณจันนักนะเจ้าน่าน่าน่าถึงว่าแล้วอยู่ไหนจะแย่งเปิ่น อีกูตึงมันใจมึงอีกพอฐานนอนเนาะ สาวจวบมีแป้งก็เจ้า
มาแล้วจ้ะเจ๊จอยเจ๊จอยนี่ นี่ โอ้ จัดการ
กูขอมึงกำตัวเนอะ สาวจ้อมมาพอดี แต่เจ้าได้ยินเนอะสาวแจ้มันว่านะ มันจะลักเอาน้ำอันใส่ให้เขากินอีนะ ขอจ้วยกันเถอะ
ชื่อเรื่องอะไรเหรอ ว่ามาสิ
เดี๋ยวเราอย่าแกล้งมันคืนแต่เดี๋ยวให้สาวบาท
อืมไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนกัน
สี่สิบอ๋อ
อืมช่วงนี้ชัดพอดี เอาก็เอานะ เอาก็เอา